ดูกันว่าลุงจะไปไหน ผ่านร้านข้าวไปแล้วครับสองล้านสามล้านผ่านร้านข้าวไปแล้วนี่ ลุงลุง เดินไปไหน
ผมจะไป
ไปนั่งมอเตอร์ไซค์ไปส่งรถตู้ โอเคลุงลุง bye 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 ก่อน bye bye ก่อน bye bye โอเคเดี๋ยวผมไม่บอกให้
สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันในช่องของกบเยาวราช ผมเทนเอ็นฟิตวันนี้เราจะมาดูเบื้องลึกเบื้องหลังของการที่เราได้ไปเจอคุณลุงคนหนึ่งนะครับ เขาได้เดินอย่างไม่มีจุดหมายกับเพื่อนที่ไม่เจอกันมา ยี่สิบ ปี ว่าแล้วเราเข้าตัดเข้าไปชมกันเลยดีกว่าครับ
ครับผมสวัสดีครับ นี่ก็มาทำคลิปอีกคลิปหนึ่งนะครับ ก็ ก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดีพี่ก่อน
ครับสวัสดีครับ
ครับ ก็เราทางเราได้ตรวจ เอ ที เค ตรวจก่อนที่จะมาดำเนินรายการแล้วนะครับก็สามารถคุยได้ปกตินะ พี่ชื่ออะไร
ชื่อแหลม
พี่ชื่อพี่แหลมพี่เป็นคนที่ไหนครับ
มาจากยโส
พี่เป็นคนยโสธรแล้วพี่เดินมาเรื่อยๆนี่พี่เดินมาจากที่ไหนเนี่ย
มาจากไอ้ ลาดพร้าว
เดินมาจากลาดพร้าวจุดหมายของพี่คือที่ไหน
เห็นไปลาดกระบัง
ฮะ
เห็นไปลาดกระบัง
ลาดกระบังพี่จะเดินมาเรื่อยๆจนไปจนถึงลาดกระบังเลยใช่ไหม
หารถเมล์อยู่มันไม่มีรถเมล์
หารถแล้วแล้วทำไมตามเนื้อตามตัวเสื้อผงเสื้อผ้าพี่ต้องถึงเปื้อนอย่างเงี้ย
เมื่อคืนนี้ผมนอนอยู่
เมื่อคืนพี่นอนที่ไหน
เออ อยู่ลาดพร้าวอ่ะ
เมื่อคืนนอนอยู่ลาดพร้าวนี่เดินมาถึงบางกะปิคือเดินมา
ใช่ ใช่
ง่วงก็นอน
ใช่
จุดหมายของพี่ไปลาดกระบังไปเพื่อไปทำอะไร
ผมไปหาเอาน้อง
ไปหาน้องซึ่งน้องว่าพักอยู่ที่ลาดกระบัง เป็นเวลากี่วันแล้วที่พี่เดินมาเนี่ย
วันเดียว
วันเดียวแล้วทำไมสภาพมอมแมมอย่างเงี้ยผมไม่เชื่อหรอกว่าวันเดียว
ผมก็ไม่เชื่อเหมือนกันว่าทำไมมันดำเงี้ย
ผมก็ไม่เชื่อเหมือนกันว่าทำไมมันดำอย่างนี้
เออใช่
พี่อะไรนะครับพี่อะไรนะ พี่ชื่ออะไรนะพี่แหลม
แหลม
พี่แหลมบอกว่าเดินมาหนึ่งวันทำไมมันดำอย่างนี้อันนี้มันเนาะ
เมื่อคืนผมนอน
เมื่อคืนนอน
ใช่
นอนกิ้งไปกิ้งมากิ้งอะไรไหม
เออ โอ้ผมก็ไม่รู้
พี่นอนตรงไหน
เออรู้สึกว่าจะเป็นเออ
รู้สึกด้วยรู้สึกว่าจะเป็นนอนแถวไหน
มันจะมีศาลพระพรหม
แถวแถวศาลพระภูมิ
พระพรหม
พระพรหม เดิมทีพี่เป็นคนจังหวัดอะไรครับ
แต่ยังว่ายโส
ยโสนะยโส
ครับ
อันนี้คือจากบ้านยโสมานั่งรถต่อมาเรื่อยๆเพื่อที่จะไปหาน้องที่ลาดกระบัง ถูกไหม
อืม
อย่างงงกับคำถามผม
ใช่
ผมแม่งงงกับพี่มากกว่า <laughs> ไอ้ก็คุยกันเพื่อความแบบจะได้เป็นรู้นะครับ ว่าทำไมเพ่ออะไรพี่ก็ถึงเดินเงี้ยจุดหมายไปหาน้องไปหาน้องแล้วก็ไปทำอะไรต่อ
ผมก็จะกลับ
ไปหาน้องแล้วก็จะเดินกลับ
ไม่ใช่ไปหาน้องแล้ว แล้วผมก็จะก็จับบ้าน
ไปหาน้องแล้วก็จะกลับบ้าน
ถูกต้อง
ที่ยโส
ถูกต้อง
เป็นคนอำเภออะไร
ข้ามขึ้นเจ้า
ทำก้นเปรี้ยว โอเค แล้วหลังจากเนี้ยไปอ่ะพี่จะไปไหนต่อหลังจากที่ผมสัมภาษณ์พี่เสร็จอ่ะคือพี่จะไปที่ไหนต่อ
ผมก็จะกลับไง
พี่ก็จะกลับจะกลับมาโดยวิธีไหนเดินไปขึ้นรถเหรอ
ใช่มันมีไหมรถแถวเนี้ย
รถแถวนี้ถ้าผมบอกว่าไม่มีเลยแล้วพี่จะไปขึ้นที่ไหน หรือว่าพี่ก็ยังจะเดินมันต่อไป
เดินไปหารถ
เดี๋ยวผมไม่ส่งพี่ขึ้นรถเอาไหมเดี๋ยวจบรายการก่อน
อืมอืม
ไปอาบน้ำไหมผมพาไปอาบไปไหม เดี๋ยวผมพาไปอาบน้ำไปไหม กลัวไหมเห็นรอยสักเนี่ยพี่กลัวไหม
โอ้เดียว กลัวกลัวครับ
กลัวไหม
กลัวครับ
ตอนวินาทีแรกที่ผมเรียกพี่มาพี่มีความรู้สึกยังไง
ก็มันก็แปลกดี
มองกล้องด้วยโอเค มันแปลกมันแปลกยังไงอะมันแปลกแบบไหนอะแล้วพี่คิดไหมว่าผม
มันแปลกดี
เออ พี่บอกว่าพี่อยากกินอะไรกินข้าวกินอะไรใช่ไหมกินข้าวไหม เดี๋ยวผมพาไปกินข้าว
ข้าวยัง ข้าวยังไม่กินครับ
อันนี้คือกลัวรอยสักเหรอ
ครับ
กลัว <laughs> ก็ต่างคนนะครับ <coughs> มันก็จะเป็นต่างมุมมองกันบางคนก็กลัวบางคนก็ชอบก็แล้วแต่นะครับแต่อย่างผมผมไม่ได้ไปแคร์อะไรเพราะผมทำมาหากินในทางที่มันสุจริตนะนะ
ครับผม
ก็ เวลาพี่นอนอ่ะหลับอยู่ตามข้างทางใช่ไหม
ครับ
พี่รู้สึกอบอุ่นไหม
มันนอนไม่ค่อยหลับเท่าไหร่
มันนอนไม่ค่อยหลับเพราะมันไม่ใช่บ้านใช่ไหม
ใช่
พี่รู้สึกอบอุ่นพี่รู้สึกแบบ มันไม่สบายหรือว่ามันรู้สึกเย็นๆไหมตามหน้าเซเว่นตามอะไรอย่างเงี้ย
เมื่อก่อนผมไม่เคยนอนเห็นเขานอนก็
เอาตอนที่พี่นอนตอนเนี้ย ก่อนที่พี่จะเดินมาหาผมเนี่ย
มันก็ ดีไม่มียุง
ดีไม่มียุงคือหน้าเซเว่นแล้วตามตามข้างทางตามบ้านรถเมล์กับตามเซเว่นพี่อันไหนมันน่านอนกว่ากัน
มันน่าจะเซเว่นนะแต่ว่าอันนี้
มันน่าจะเซเว่นนะครับพี่แหลมบอกมันน่าจะเซเว่นนะครับ เซเว่นเพราะเวลาเปิดปุ๊บมีแอร์ด้วยมีคนดูเราตลอดด้วยอันนี้ก็เป็นความคิดของพี่แหลมนะครับว่านอนหน้าเซเว่นมีแอร์ด้วยแถมมีคนดูอยู่ตลอดด้วยไม่ต้องกลัวของหายไม่ต้องกลัวอะไรหายเพราะคงไม่มีอะไรจะหายแล้วมั้ง
ไม่มี
มีเงินติดตัวไหม
ไม่มีหรอก
เดี๋ยวผมจะไปส่งขึ้นท่ารถนะ
โอ้ช่วยเราผมจะกักได้ปะ
ซื้อเหล้าสักกักหนึ่งเดี๋ยวผมซื้อให้ขวดหนึ่งเลย
มา
แต่ต้องไปถึงจุดหมายปลายทางก่อนแล้วพี่ค่อยดื่มนะไม่ใช่ว่าไปดื่มบนรถนะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่
อันนี้คือสิ่งที่จะขอกับผมใช่ไหมครับขออะไรจากผมอ่ะขอเลย
อืมผม
ขอทางรายการขอขอ
เออเออจะขวด
ขอ
แล้ว
เหล้าขาวสักหนึ่งขวด โอเคครับเดี๋ยวผมจัดให้
น้ำขวดด้วย
ขอน้ำใสๆขวดหนึ่งนะโอเคแต่พี่ต้องห้ามกินบนรถ
ผมไม่กล้ากินหรอกครับผมไอเขา
โอเค
ผมว่ามีความไอ
เดี๋ยวผมจะไปส่งพี่ขึ้นวินรถตู้ลาดกระบังนะ แต่เพราะคนขับรถตู้นะครับอันนี้ทางรายการฟังนะครับคนขับรถตู้รู้จักกับผม
นะ
ผมจะเอาเหล้าให้คนขับรถตู้ไปขวดหนึ่งกับน้ำขวดหนึ่งเดี๋ยวส่งพี่แหลมเสร็จแล้วค่อยให้เขาโอเคนะ ก็มีอะไรอยากจะฝากฝากบอก
ก็
คนดูอยู่ไหม ว่ามันเป็นมิติใหม่แห่งการนอนหรือว่าอะไร
ถูกต้องครับ
เราตรวจ เอ ที เค แล้วเราไม่เจอกันนะอันนี้สบายใจได้นะเออว่าเราคุยกันได้สองคนถูกไหม
ใช่ใช่
รู้สึกรำคาญไหมที่ถามมากเงี้ย
ให้ อืม ไม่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 เท่าไหร่หรอกครับว่าให้ผมจะเป๊กก่อนดิ
อะไรแล้วเนี่ย ที่แขน เบอร์เจ็ดสิบสองอันนี้ไปได้จากที่ไหนมา
ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้ใครจะ
ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้ใครสัก
ใช่
อันนี้รอยสัก
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ คล้ายๆประทับ
ปั๊ม นักโทษคนที่เจ็ดสิบสอง
ไม่ใช่ โอ้ย
อันนี้เป็นรอยสักปะเนี่ย
ไม่ใช่พูดดูดิอุ้ยเออผมไม่อยาก
แล้วทำไมผมอ่ะมันขูดไม่ออกแล้วพี่มันขูดออกเหรอ เนี่ยไม่ออกเหมือนกัน
ออก
เราที่ใครออกใช่ไหมอ่า
นั่นเห็นไหมเห็นไหมโอ้ย
โอเคอ่ะบัตรบัตรบัตรไป ก็อยากจะบอกว่า ขอให้พี่เดินทางไปถึงจุดหมายอย่างปลอดภัย ทุกสิ่งทุกอย่างที่พี่ขอผมไว้นะมองกล้องหน่อย ที่พี่ขอผมไว้เดี๋ยวผมจัดการให้พี่แต่ไปถึงปลายทางพี่ได้แน่นอนเดี๋ยวจบจากนี้เดี๋ยวผมจะไปส่งพี่ โอเค ก็วันนี้ผมก็กบเยาวราชก็ขอสวัสดีครับก็ ผ่านไปผ่านมาผมก็แวะเรียกมาคุยอย่างนี้แหละแต่ถ้าผมขี่ผ่านไปผ่านมาผมเจอผมก็จะสัมภาษณ์อย่างนี้แหละ ก็ฝากติดตามช่องด้วยนะครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ก็เพิ่งมาทำคลิปแรกวิดีโอแรกที่จะเอาลงในช่อง YouTube แล้วครับฝากกดติดตามด้วยนะครับช่องกบเยาวราชนะครับก็มีอะไรให้ดูเรื่อยๆเปื่อยๆไปครับก็อย่างแรกเลยครับก็สสวัสดีครับสวัสดีไปก่อน
อ่าสวัสดีครับ ผมก็
อ่า ชื่ออะไรครับ
ชื่อยุครับ
ครับ
ก็เป็นคนจังหวัดศรีสะเกษอำเภอกันทรลักษ์นะครับชื่อจริงชื่อนายแสงชัยนาคใจนะครับ
ครับ ครับครับ แล้ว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 วันนี้คิดยังไงเอาข้าวมาให้ผมครับ
ก็เพราะว่าพวกพี่น้าอา
เดินเอาข้าวขนมมาให้
พวกพี่น้าอาเอาให้ เพราะว่าได้มาสองกล่องเนี่ยครับ
ได้มาสองกล่องแต่เอาอันนี้ให้ผมข้าวเหนียวกับไก่
ผมก็แบ่ง กัน
เอามาให้ผม เพราะอะไรถึงเอามาให้ผม
ครับ ลึกซึ้งน้ำใจครับ ด้วยการที่แบบว่าไปที่ตลาดแล้วก็ อ่า อ่า ถามว่ากินอะไรไหมเพื่อนว่าเงี้ยเพื่อนสมัย
ใครถาม
ก็คุณกบไงครับ
ผมถามว่าวันนั้นวันนั้นผมเล่าเหตุการณ์ให้ฟังผมวางข้าวเหนียวไก่ก่อนนะเป็นไรไหมวางไว้ก่อน
ก็ ไปกับแฟน ไม่เป็นไรครับ
เวลาวันนั้นผมไปตลาดผมเจอเขาเดินถือของอย่างเงี้ยพลุงพลังไปหมดเลยนั้นเนี่ยแต่งตัวอย่างเงี้ยมอมแมมกว่านี้เราก็เดินเอ้ยจะกินอะไรไหมเพราะเห็นเขาเดินวนๆอย่างนั้นอ่ะ
ครับ
คนเรามันก็อยากกินอยากจะได้แต่ในมือไม่มีเงิน
ใช่ ไม่อยากจะได้หรอก
อยากกิน
อยากกินแต่กินแค่ใช่
แต่ไม่มีเงิน ผมก็ถามว่าเอาไหมเอาไหม มีความเกรงใจไม่ไม่ไม่อย่างเดียวหลายคนมองว่าผมคุยกับคนเขารู้เรื่องได้ยังไงคิดไปเลยว่าคนเหมือนคนคนมันก็เหมือนกันวะความอยากความอะไรของมันก็มี
ใช่ ใช่ครับ
ผมพาไปซื้อเลยเจ้าเนี้ยอ่ะให้เราอ่ะผมพาไปซื้อไหม
จริง นี่เรื่องจริงครับ
อ่ะนี่มองกล้องครับมองกล้อง
บอกว่ากิน อะไรอะไรเออกินอะไรอะไรพาไปซื้อเลยจริง
มองกล้องมองกล้องอ่ะ
ๆ
อ่า
ผมบอกว่าผมไม่เอาเอาแค่นี้นะพี่
มองกล้องมองกล้องอ่า
นั่นแหละ กินแค่นี้แหละ
อ่า
ว่าอย่างเงี้ยผมเอาแค่นี้
ผมก็ไม่คิดนะว่าวันนี้เขาจะเอาข้าวเหนียวโกงข้าวเหนียวไก่มาให้ผมหน้าวินเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าผมขับวินตรงไหนแต่พอเออเขาเดินอยู่ในละแวกนี้แหละมั้ง ก็เลยเห็นเหรอ แล้วมาเราไม่เจอผมรู้สึกไงไหมทีแรกผมไปส่งลูก้ค้ามา
โอ แบบว่าก็มาถามหาพวกพี่ว่าเออพี่กบอยู่ไหนวะ
อืม
แกก็รุ่น รุ่นเราคราวเดียวผมเนาะสมัยอะไรที่เราเคยคุยกันนะ
แล้วตายเนี่ยผมจะถามเข้าไปลึกๆนะพี่ พี่นอนที่ไหน
ก็ เรื่อยๆครับ
เรื่อยๆเหนื่อยที่ไหนก็พักมาตรงนั้น
ตรงนั้นแหละ
อย่างผมผมมีจุดหมาย คือผมกลับไปนอนบ้าน
ครับ
อ่าพี่มีจุดหมายกลับไปนอนไหน
ผมมีจุดหมายคือแบบว่า คือว่าผมไม่อยากจะเป็นคนสามเลเทเมาอะไรอย่างเงี้ยหรอก
อ่า
ไม่เอาแบบว่าเหล้ามาพึ่งอะไรเงี้ย แต่มัน
แต่ก็กินบ้างเป็นบางครั้งเพราะกลิ่นมันออก
กินบ้างครับเพราะว่ามันเป็นไอ้กำพืชของมนุษย์คนเราใช่ไหม
อ่า
แล้วทีนี้ว่าอยากจะสร้างมาให้มันดีขึ้น
ครับ
อย่างเงี้ยมันก็ มันจะ คงยากอะครับ
จุดหมายของผมเนี่ยคือการที่ผมมีบ้านทำให้ครอบครัวสบาย
ใช่
จุดหมายของพี่คืออะไร
จุดหมายของผมอ่ะผมอยากมีบ้านมีรถ
อืม
แล้วก็
แล้วพี่ต้องทำยังไง
ทำงาน
พี่จะทำงานที่ไหน
นั่นแหละ สมัครไม่ได้เลยอ่ะ
มาขับวินมอเตอร์ไซค์กับผมไหม
ไม่มีรถ
ก็ถ้าเดี๋ยวผมหาให้พี่จะขับไหม
ไม่รู้ครับพี่จะให้ผมได้เหรอ
ผมให้พี่ขับได้รถคันหนึ่งผมหาได้
แล้ว ทีนี้
อ่า
พวกพี่อ่ะ จะยินยอมหรือเปล่าพี่
ไอ้ตรงเนี้ยเดี๋ยวผมคุยได้นี่ก็ว่ากันไปอีกเรื่องหนึ่ง
มา มาแซงกันเอาเงี้ย ไม่เอานะ
พื้นเพเดิมเป็นคนจังหวัดอะไร ศรีสะเกษเหรอ
ศรีสะเกษกันทะลักครับ
เราครอบครัวอยู่ที่ไหนหมดอะครับพ่อแม่มีไหมมีลูกมีอะไรไหม
แม่ แม่เสียไปแล้วขายบ้านขายที่หมดแล้ว แล้วพ่อยังอยู่กับเมียน้อยมีลูกชายมาสามคนครับ
เราก็เลยต้องมากรุงเทพ ขอโทษนะคือเราไปใช้คำว่าเล่ร่อนไปเงี้ย
ไม่ลูก เออ ลูกสาวผมตั้งแต่สามขวบอ่ะ
อ่า
เขาเขาเขา เลิกกันมาผมก็ฝากย่าเลี้ยง แล้วทีนี้ ก็พังเพอ่ะ คือไม่มีอะไรเลยที่จะเหลือ
พยายามฟังพยายามจับจุดนะครับเพราะบางทีเหมือนกับสมองมันจะสั่งการช้าอันนี้เป็นฤทธิ์ของแอลกอฮอล์หรือเปล่าหรือว่าเป็นอยู่แล้ว
ไม่เกี่ยวครับคือเรื่องนี้มันพูดเรื่องจริงครับ
ก็ผมก็จะไปเจาะเรื่อยๆนะไปหาพวกอย่างเงี้ย
เนี่ย
ชอบคนอย่างเงี้ยคุยแล้วมันมีความจริงใจดีอ่ะ
เนี่ย เนี่ย
อ่าอะไรอันนี้เป็นรอยแผล
ไอโยโยโย แพทติเวช กระดูกหักอ่ะ
ไปโดนอะไรมากระดูกหัก
อ้าวก็บิ๊กไบค์ชนไงชนท้องทะลุเลย
บิ๊กไบค์ชนท้องทะลุนะครับ
เสียห้า ห้าหมื่นเก้าแต่ว่าเขาช่วยสามหมื่นพรบเขาผมมาสองหมื่นเก้า
ครับ แต่เรื่องนี้ออกไปเรื่องบิ๊กบงบิ๊กไบค์
อันนี้ออกไป ผมช่วยสองหมื่นเก้า
ผมอยากจะรู้ว่าต่อไปพี่จะทำอะไรเนี่ยพี่จะเดินไปไหนต่อไปเนี่ย
ผมก็จะเดินไปเรื่อยๆในเมื่อมันจุดสำคัญใครเมตตาผมยังไงมีงานการทำแบบไหน
พี่กำหนดไหมว่าพี่ต้องเดินไปถึงไหนถึงไหนถึงไหน
ถ้าเกิดว่าผมมาขับวินกับพี่อีกเอ้า แล้วผมก็คิดดูว่า ใช่ไหมคนอื่นเขาอ่ะ เขาจะว่าไหมแค่ผมเข้ากระทรวงยุติธรรมอ้าว
จะเข้าไปทำไมในกระทรวงยุติธรรมพี่
ขอ อ้าวก็ผมเข้าไปขอบ้านขอที่อยู่กระต๊อบน้อย
เข้าไปขอในกระทรวงยุติธรรมเลยเหรอ
ใช่ คนอื่นเขาเผาบ้านอ่ะบอกว่าไฟฟ้าลัดวงจรก็ ยังได้ไง
ไปกันใหญ่แล้ว เข้าไปทำไมกระทรวงยุติธรรม
เนอะ
ไม่เกี่ยวกับกระทรวง
ก็แสดง โอ้แล้วทำไงเงี้ย
ถามผมนี่
ทีนี้เราก็
ถ้าผมหาที่ให้อยู่ด้วยเนี่ยหารถให้ขับเนี่ย แลกกับความซื่อสัตย์อ่ะ พี่ให้ผมได้ไหม
ได้ ให้ทั้งชีวิตทั้งหัวใจ
พี่จะดื่มดื่มเหล้าให้น้อยลง แค่เนี้ยพี่ได้ไหมอย่าพูดคำว่าให้ทั้งชีวิตครับพี่ เพราะชีวิตใครใครก็รักครับ
จริง
อืมผมลองมาหลายคนแล้วคนที่บอกว่าให้ผมได้ทั้งชีวิตอ่ะพอถึงเวลาผมให้มันไปตายมันไม่ยอมไป
จริง เรื่องจริง แล้วทีนี้ว่า
อ่าทีนี้
มันมีหลายคนนะครับ ในความคิดของคนเราเนาะ
รู้จักผมไหม รู้จักผมไหม
อ๋อเพื่อสมัยเรียน
ผมชื่ออะไรรู้จักผมไหม เพื่อนสมัยเรียนประถมด้วยกันนะครับเพื่อนสมัยเรียนประถมด้วยกันนะครับ อันนี้เป็นเพื่อนสมัยเรียนประถมด้วยกันนะครับ ไม่เจอกันกันสามสิบสี่เกือบเกือบสี่สิบปี แต่ผมจำเขาได้เขาไปเดินถืออะไรพลุงพลังในตลาดนี่แหละ
ครับ
ผมเดินไปจับมือเขาไอ้จำได้ไหมเพื่อน จำผมได้ไหมตอนนั้น
ก็นึกแล้วนึกอีกว่าเฮ้ย
ผมมีรอยสักบนใบหน้า
ใช่
อ่าแต่ตอนนั้นผมไม่มี
ครับ
ก็เลือนๆพอมาตอกย้ำชื่อจริงอะไรจริงอ่าเพื่อนเอาอะไรไหมเพื่อนเอานู่นไหมเอาอีกไหมเอาอีกไหม
ใช่ไม่เอาเอาแค่นี้พออย่างเดียวพอ
ใช่ครับ เกรงใจ
เก่ง
หลายคนคงมองว่าเขาสติไม่ดีหลายคนคงมองว่าผมบ้า ถึงผมจะบ้าบ้าให้ได้เหมือนผมนะครับ ก็ ไม่มีอะไรแล้วนะนอกจากว่าพี่ก็จะต้องเดินต่อไปอับเพื่อนละกันเพื่อนต้องเดินต่อไปเรื่อยๆเหนื่อยก็พัก
ใช่ ใช่
แต่ถ้าวันไหนเพื่อนคิดได้เพื่อนพร้อมที่จะหยุดกินเหล้า เพื่อนหยุดที่จะเดินเปลี่ยนมาเป็นวิ่งรถแทนวิ่งวินมอเตอร์ไซค์แทนผมช่วยเพื่อนได้นะ รถผมหายเพื่อนได้ เสื้อวินผมหาให้เพื่อนได้แล้วผมคุยกับกรรมการวินได้ ขับอยู่แต่ในหมู่บ้านเนี่ยขับอย่างผมเนี่ย อันไหนไปไม่เป็นก็แค่บอกเขาว่าให้คนอื่นไป
ก็
พี่ทำได้ไหมพี่ทำได้เมื่อไหร่พี่เดินกลับมาหาผม
ผมก็ไม่อยากจะรบกวน พี่หรอกเพราะว่า
ที่อยู่พี่นอนที่นี่ก็ได้เนี่ยที่วินเนี่ยพี่นอนได้เลยเนี่ย
ครับ
กลางคืนอ่ะ ที่บ้านผมถามว่านอนได้ไหมผมยังไม่ได้มีบ้านของตัวเองผมอยู่กับลูกกับเมียถูกไหม
ใช่
อ่าถ้าเกิดเข้าไปแล้วผมกับเมียจะทำอะไรกันยังไงอ่ะ
ถ้า เออนั่นแหละถูกต้อง
วินนี่ก็อยู่ได้
ใช่
พี่พอเมื่อไหร่พี่คิดว่าพี่เดินพี่เหนื่อยแล้ว พี่เดินกลับมาหาผม
ครับ
ก็วันนี้ผมจะอยากจะฝากข้อคิดกับพี่ไว้อย่างหนึ่งว่าพี่รู้จักคำว่าข้อคิดไหม
ว่า รู้จักครับ
หากเหนื่อยพี่ก็แค่พัก แต่ถ้าเกิดมันเหนื่อยมากนักพี่เดินมาหาผมตรงนี้
อ๋อ
นะ
ไม่ ไม่รู้อยู่ที่ไหนกว่าจะมาถึง
เนี่ยของที่ซื้อให้ผมวันเนี้ยมีขนมมีไก
อ้าว่
มีหมูย่างกับข้าวเหนีย้วจะได้มายังไงผมไม่รู้ผมก็กิน
โอ
ผมไม่รังเกียจหรอกผมกินจริงๆ ผมกินแน่นอน
จริง
นะหรือว่าจะคุยไปด้วยกินไปด้วยไหม
ไม่ พี่กินไปเถอะ
ผมกินจริงๆมันไม่ได้เป็นสิ่งของที่รังเกียจหรอกผมจะบอกไว้ว่านะ
อืมจริง
คนเหมือนคน คนมันก็คนเหมือนกันแหละ
เป็นคน ใช่
มันไม่มีค่ามันไม่ได้ไปด้อยค่ายศถาบรรดาศักดิ์ เพราะอะไรรู้ไหมผู้ใหญ่สอนผมมาว่ายศและลาภมันหาไปไหนไม่ได้
เออ
นะ
<laughs> อืม
โอเคครับ
ขอบคุณครับเพื่อน
ก็อยากจะฝากด้วยนะครับฝากติดตามช่องกบเยาวราชด้วยนะครับเดี๋ยวก็จะมีอะไรเพี้ยนๆบ้าๆบอๆอย่างเงี้ยมาเรื่อยๆครับ
อืม <laughs>
วันนี้ก็สวัสดีครับ
ครับ